ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา เป็นหน่วยงานจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการใช้พัฒนาศักยภาพของบุคคล ให้มีความรู้ ทักษะ และคุณธรรม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรเชษฐ์บุญประกอบ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง และความร่วมมือของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ขับเคลื่อนการดำเนินตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยใช้แนวคิดวงจรคุณภาพ PDCA เพื่อพัฒนาภารกิจของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ผู้รับบริการ ในปีงบประมาณ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน และจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการดำเนินงาน ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้มีการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ในระดับตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านผ่านกิจกรรมและโครงการดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอตะกั่วทุ่ง กิจกรรมเรียนรู้ประเพณีและเทศกาลต่างๆ กิจกรรมฐานการเรียนรู้ อ่านได้ทุกที่ เข้าถึงได้ทุกคน โครงการส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชนอำเภอตะกั่วทุ่ง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนเคลื่อนที่ รวมจำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำนวน 2,050 คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและบริบทของชุมชนแต่ละพื้นที่ ดังนี้ กิจกรรมโครงการฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำวุ้นฝอยทองและหลักสูตรการทำวุ้นมะพร้าว รวมจำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองจำนวน 150 คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2511 จำนวน 367 คน ดังนี้ ผลการดำเนินงานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระดับประถมศึกษา ผู้ลงทะเบียน 22 คน ผู้ที่คาดว่าจะจบ 3 คน มัธยมศึกษาตอนต้น ผู้ลงทะเบียน 118 คน ผู้ที่คาดว่าจะจบ 37 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ลงทะเบียน 177 คน ผู้คาดว่าจะจบ 31 คน จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสกรระดับอำเภอจำนวน 317 คน ดังนี้ โครงการปรับพื้นฐานความรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2511 และแนะแนวการเรียนเป้าหมายชีวิตสำหรับผู้เรียน โครงการปรับพื้นฐานและทักษะคณิตศาสตร์ของนักศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวส่งเสริมทักษะกีฬาต้านยาเสพติด โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสกรระดับอำเภอด้วยกระบวนการกีฬาต้านยาเสพติด ผลการดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2518 ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ดังนี้ สร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ผ่านช่องทางการเรียนรู้ช่อง DOLE พังงา Channel มีโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2511 ในรายวิชาคณิตศาสตร์ปรับพื้นฐาน และทักษะทางคณิตศาสตร์ของผู้เรียน ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ จัดให้มีระบบแนวทางสำหรับผู้เรียน โคชชิ่ง เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถวางแผนเส้นทางการศึกษาต่อหรือเส้นทางอาชีพที่สอดคล้องกับความถนัด ความสนใจ และเป้าหมายในชีวิต เพื่อนำไปสู่การวางแผนการศึกษาและอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง ในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปรับพื้นฐานความรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2511 และแนะแนวการเรียนเป้าหมายชีวิตสำหรับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตะกั่วทุ่ง พร้อมขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต